ก้กล
แก่แนวใดแม่หมอแก่แนวใด
อุ้ยแม่นแห้งเลยเอื้อย
แม่นบ่
โอ้ยแม่หมอหมวกหมวกใหญ่
หมวกไง
แม่น
บ่เบิ่งเรื่องใดแน่ด่ะ
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
เรื่องส่วนตัวเรื่องการงานการเงิน ได้หมดแม่นคือตาเห็นนี่ล่ะ
เบิ่งช่วงมองหันมองนี้ได้บ่
ได้หมด
โอ้ย
แก้ได้หมดฮู้หมดบ่บ่ต้องบอกชื่อบอกหยังเฮาเลย บ่ต้องบอกเลยมามาเอ้ยมา นี่ล่ะแม่หมออยู่นี่ล่ะ เห็นหมวกแล้วบ่เห็นนี่ล่ะที่ข่อยบอก แม่หมอจ้า
แม่หมอจ้าสวัสดีจ้า
มาเบิ่งดวงจ้า
นั่งรับพอปานนี้
อ่ะ มึงมาหยังอีน้อยๆเนี่ยมีเรื่องทุกข์ใจอันไหนบอกกูมา
อัน
สิพากันมาเบิ่งลายมือแม่หมอ
แม่จ้า
ให้เบิ่งลายมือเอา วางดอกไม้วางดอกไม้
อ่ะ
หลับตาพนมมือ อีน้อยๆนี่ มึงมาเรื่องผัวมันมา
แม่นจ้ะแม่หมอ
ผัวมึงนี่ เป็นช่างเดินสาย
แม่น
แม่นบ่
อืม
ถือเลยบ่
แม่นจ้ะแม่หมอ
ลากสายไฟ
อ๋อข่อยลากสายดูดซ่วมได้ล่ะ
ลากสายดูดซ่วม
บ่ถือเลขจักเถื่อ
โอ้อันนี้แม่นแห้ง
ซื้อตัวไหนก็แต่สุย
แล้วคือห้องวะ
มึงต้อง เฮ็ดพิธี มึงต้องเฮ็ดพิธีล้างอาถรรพ์
แม่ไดเนาะแม่หมอ
แก้เคล็ด มึงกลับไปนี้ มึงไปตัดกบบักยมหนาเฮือนมึง
มีบ่มีบ่ก็บุก
ตัดทิมเลยมึงสิมีโศกมีลาภ
บ่ผมยมนาเฮือนบ่แม่หมอ
แมน
สลับกันอยู่บ่แม่หมอ หน้าเฮือนหน้าเฮือนเอื้อยได้ยิน
อีน้อยๆนี่
ไปจังไหนก็แม่หมอไปจังไหนก็ทางนี้
มึง กลับมามีโศกมีลาภคือกัน
อีหลีละหญิงอีหลีอีหลี
แม่นบ่
แม่น
ผัวมึงกำลังมีผู้สาว
แม่นอยู่บ่ไง
มึงต้อง
คือเป็นโทรศัพท์อยู่เดี๋ยว
แก้ มึงต้องแก้กล
แก่แนวใดแม่หมอแก่แนวใด
ต้องพามัน ไปย่างอ้อมเมมสามรอบ ผัวมึงกำลังสิถือของ
บ่แม่นสิได้เอาแม่หมอนี่บ่ไปย่างอ้อมแม่นหญิง
แม่น
มึงเอาอย่างกัน มึงว่ากูบ่ศักดิ์สิทธิ์บ่มึงสู้ลบหลู่กูได้แนวนี่
แม่นฝันบ่นอนนี่เนาะ
ไป พวกมึงพากันไปแกะ อินี่ฟ้าวไปตัดกบบักย่อมหนาเฮือน อินี่ฟ้าวพาผัวไปย่างอ้อมเมม
บ่มีกกบักยมนั่น
อันแม่หมอ กกบักยมน่ะมันอยู่หน้าเฮือนข่อยแม่หมอ หน้าเฮือนอีนี่บ่มีกกยม
มีแต่กกขาม
ฮะยังเกาะ
เฮือนข่อยบ่มีกกบักยม
บ่มีกบบักย่อม
บ่มี แล้วก็ผัวข่อยบ่ได้เป็นช่างไฟนำ ผัวข่อยไปดูดซ่วม
ผัวข่อยนั่นสูงยาวขาวดีรูปหล่อหัวบ่หยอง แม่หมอ
เออ จะเบิ่งดวงไผก่อนเนี่ย ว่ามันจะเบิ่งดวงเจ้าบ่นี่
ฝันบ่ ก็จัง
เออ
โอ้
ฝันบ่
แสดงว่าอันอาจารย์บ่ทันลงซั่น แม่หมอกำลังตื่น อาจารย์บ่ทันลง
โอ้ย ไปเฮา
ไปจ้ะ
โอ้ย เราคาข้างคาเข้าคาไข่
ปานนี้ก็ว่าแม่นคัก แม่นคัก โอ้ย มีตั้งแต่สิเอาแม่หมอสิไปย่างอ้อมเมรุ